ประวัติลูกหนัง คลิปนี้ขอเสนอ ไม่มี messi ไมอามี่กลับไปเป็นเหมือนเดิม จากปรากฏการณ์การสร้าง Impact อย่างมหาศาลในวันนั้น วันที่ messi เข้ามาร่วมทีมอินเตอร์ไมอามี่เขาเข้ามาสร้างอิทธิพลทั้งในสนามทั้งห้องแต่งตัว การมาถึงของ messi ทำให้อินเตอร์ไมอามี่เปลี่ยนไป และกลายเป็นทีมที่โคตรอันตรายครับ ตอนมี messi 12 นัด ชนะไปถึง 11 หลุดเสมอแค่ 1 ไม่แพ้ใคร ยิง 11 แอสซิสต์ 5 และเขาช่วยให้สโมสรคว้าแชมป์ แต่วันนี้ไม่มี messi มันเกิดอะไรขึ้น ไมอามี่กลับไปเล่นแบบเดิมๆ loop เดิมๆ ไม่มีกำลังใจไม่มี passion messi ได้รับอาการบาดเจ็บครับ และมีข่าวว่าจะกลับมาลงสนามได้ในนัดชิง US Open แต่สุดท้าย messi ไม่ได้ลงสนาม มีรายงานว่า messi เจ็บตอนซ้อมจากอาการข้อเท้าบิดเล็กน้อย บวกด้วยอาการล้าที่ลงเล่นมาอย่างต่อเนื่อง ทำให้เขาจะได้พักอย่างเต็มที่ ทางตาต้ามาติโน่ก็ออกมาสัมภาษณ์ถึงอาการ messi เอาไว้แบบนั้น จนถึงตอนนี้ messi เจ็บมาแล้วเกือบ 2 สัปดาห์ พลาดการลงสนามช่วยอินเตอร์ไมอามี่ไป 6 นัด และทีมชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 2 นัดสุดท้ายที่ messi ได้ลงสนาม คือวันที่ 21 กันยา แต่แค่นาทีที่ 36 ของเกม messi ได้รับอาการบาดเจ็บครับ และถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนาม ถึงแม้ว่าสุดท้ายนัดนั้นไมอามี่จะชนะโตรอนโตไปได้ 4-0 ก็ตาม หลังจากนั้นมันเริ่มกลับไปเป็นไมอามี่ที่เหมือนเดิมครับ จังหวะการเข้าทำเกมรุกที่ไม่ไหลลื่น จ่ายบอลง่ายๆก็พลาดติดๆขัดๆไปซะหมด เล่นสเปะสปะไม่มีทีมเวิร์ก กองหน้ายิงไม่ได้กองกลางเล่นไม่ดี กองหลังรั่วกระจุยกระจาย จากเกมรุกที่อันตรายในตอนที่มี messi แต่ตอนนี้มันแทบไม่มีอีกแล้วครับ เพียงเวลาแค่ไม่ถึงเดือน การขาด messi มันส่งผลต่อทีมไมอามี่ถึงขนาดนั้น มันกลับไป loop เดิม loop ตอนที่ยังไม่มี messi และมันยิ่งตอกย้ำถึงอิทธิพลของเขา มันแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของ messi ความเป็นผู้นำ พลังงานแฝงที่ได้เล่นร่วมกันกับเขา แม้ว่าจะมีเพื่อนร่วมทีมระดับโลกอย่างบุสเกตและอัลบาด้วยก็ตาม ทั้งยังมีอิทธิพลไปยันผู้ชมในสนามครับ จำนวนการขายตั๋วที่มันลดน้อยลง จนวันนี้อินเตอร์ไมอามี่แทบจะหมดหวังไปเพย์ออฟชิงแชมป์ลีกแล้วด้วยซ้ำครับ จากทีมที่มีลุ้น 3 แชมป์กลับกลายเป็นทีมเดิมๆทีมที่ไม่ชนะใคร ทีมที่จมบ๊วยของตาราง สุดท้ายแล้วทุกคนก็ต้องยกระดับตัวเองขึ้นในฐานะทีม แม้ messi จะมาให้กำลังใจข้างสนามแทบทุกนัด แต่จะไปหวังให้ messi หายเจ็บลงช่วยทีมทุกนัดมันก็เป็นไปไม่ได้ครับ เพราะเขาย้ายมาบนแผ่นดินอเมริกาเพื่อความสุข ถ้าให้เขาแบกอะไรมากเกินไป messi อาจจะไม่มีความสุขก็ได้ และนี่คือเรื่องราวในครั้งนี้ ไม่มี messi ไมอามี่กลับไปเป็นเหมือนเดิม